และทีมต่อไปนะโอ้โห สวยงามมาก ๆ เลยนะสำหรับทีมที่ 27 เกมนี้ต้องพี่อยู่แล้วนะคะสำหรับทีมนี้ FX Horror นะคะ cosplay Morgana จากเกม League of Legends ค่ะ
รักข้าไม่รักข้า รักข้าไม่รักข้า ทำไมล่ะข้าก็มีปีกและพลังไม่ต่างจากเทพองค์ใด หรือต้องทำลายทุกสรรพสิ่ง แล้วบอกเจ้าว่าเป็นการชำระล้างบาปตั้งตนเป็นผู้พยุงความยุติธรรม อยากสรรเสริญความยุติธรรมที่ต้องแลกด้วยเลือดเจ้างั้นเหรอ <laughs> ช่างน่าเสียอิดเสียเอียง แม้มีปีก แล้วจะมีสองเท้าไว้ใหญ่หากไม่ย่ำลงบนพื้นดิน ข้าจะขอละทิ้งเทพครอบครองมนต์ดำกำจัดความยุติธรรมมันโสมม และเป็นความมืดมิดของพวกเจ้า จงจดจำข้า Morgana ไปตลอดกาล
เรียบร้อยค่ะกับ FX Horror นะคะ กับ Morgana ค่ะ
ปีกมีไฟด้วยนะคะ สวยงาม